I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show
เฮ้ย โดนไปดิ โอเค สวย
เมียให้คนหล่อเทนสิบบาท เศร้าอะ
เปียให้คนหล่อเทนสิบบาท
For the fakeness, if you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
เล่นโลแม่ ง แม่งมันเขี้ยว อ่ะ
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness.
ล้างได้ไงวะ
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
ไงไม่จริง
Everything I do so instinctive and so passionate.
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย
Every word I move so descriptive like an adjective.
ไอ้เหี้ยดึงแบบดิจิตอลกูสกายตุยว่ะ
I got a vendetta against people who patented
เอาเหี้ยละเหี้ยละไม่ดีละอันนี้ไม่ดีละ
negative when you should be getting after it.
ดึงแบบดิจิตอลเอาเรื่อง
Facts over
เฮ้ยจบได้จบได้จริงจบได้จริงเป็นไงกูสกายเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรของมันวะไปได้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 
But I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
มัน โดนอ่ะ
Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide
ผมดูนะเอ้ยผมโอ้โหผมดึงให้เพื่อนได้แค่นี้จริงทุกคน
inferior. You know I'll always be a bit superior.
ซื้อเวลาให้เพื่อนให้ได้มากที่สุด
This ain't no humble brag, I want you to hear words, you can say them back.
โอเค ได้แค่นี้แหละ มา
I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got,
มาโอ เค มาโอเค มาโอเคเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นแล้วขบแข่ง
Now that I've been put through,
โอเคขึ้นขวาแป๊บ
I never got anyone's help. I had to do it all myself.
ดูสเล ย
I don't ever slow up, no I don't take sh-
ดูสเลยดูสอยู่ดูส ต่อ
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and
คำอยู่คำอยู่คำต่อจบได้ดีจบได้ดีคำอยู่คำต่อคำอยู่คำต่อข้าอยู่คำต่อและคำหนุ่มรู้ด้วยหรอ
and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
เอาเรื่อง
Gonna learn the consequence of being
ดึงมาแล้วคำอยู่คำต่อดูสอยู่ดูสต่อและคงดูสต่อไปเอาเรื่อง
I could play a million mind games,
คำอยู่คำต่อดูสอยู่ดูสต่อตีป้อมเฮ้ยตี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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีตีตี
Dreams are irresponsible, but they're always possible.
ใจเย็นใจเย็น
If you just believe
ดูสอยู่ดูสต่อคำอยู่คำต่อ
Thoughts in my head, a collage and they spread.
แล้วผมกดเลนเขาเหมือน
สนใจเติมสแกง ซื้อขุยหลังหูสแกง กดไปที่ใต้ description ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ
ถ้ามันขี่หนูอะโซนได้นะแต่หนูมึนอะไรไม่รู้โอ้ไอซิปมันโซนยากอะดิตัวไม่ได้แบบว่าเฮ้ยโดนไหมดิโอเคสวย
เมียให้คนหล่อเทนสิบบาท เศร้าอะ
เปียให้คนหล่อเทนสิบบาทฮะที่เกิดละดีละเล่นโลแม่งแม่งมันเขี้ยวอ่ะเฮ้ยมันล้างได้ไงวะน่ะลงไปจ้า เฮ้ย เอาโอ้โหโอ้โหเอาเรื่องจัด เอาเรื่องจัดโอ้แก๊กแบบดึงแบบ วิญญาณหลุดอะวิญญาณหลุดเลยอะซูซีซูซาอาปาตาก้าปาตังกู้ เฮ้ยกูดันเพื่อนมันทำไมวะ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนมึงมึงเมาอ่ะเพื่อนเมาเกินชีวิต ใจเย็นเย็นใจเย็นไม่ใช่ละ โอเค flicker ล่อแม่งเลย เฮ้ย มันดึงมันมาแล้วนะ คือมัน คือมัน <laughs> มันมาแล้วนะ มันมาแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยวิญญาณมันมาแล้วแต่กายามันไปแล้วอ่ะโอ้โห รอดยากฮะ โอเค เปิดตาช่วยเพื่อนเปิดตาช่วยเพื่อน ลงลงลง โอเค โอเคโอเคโอเค thank you thank you so much very much so good เอาเดเอาเดมึงหลอนนะ ต้องหลอนเพื่อนกูบ้างเหรอวะ <coughs> เดิน สภาพเหมือนตัวยอน โดดแล้วเนี่ย น้ำไปแล้วน้ำไปแล้ว โอ้โหเชี่ยแม่ง ซีซีคือกะให้กูไม่รอดเลยว่างั้นเถอะเฮ้ยแต่เลือดเล่นได้นะเล่นได้นะอ่ะสวยอะวางแถบไปดิวางแถบไปดิวางแถบเอ้ยเฮ้ยกูตัวล่อดีดีดีถือว่าบรรลุถือว่าบรรลุทุกคนตัวเรามันต้องอย่างนี้แหละ ได้โอ้โห ต้องเก็บงานละม้าหมาละม้าส่งเอเมส่งอาหมาละสุกาซากุสุกาดาเดอุตากานากุนากุซาดาเดอาจากาเว้ยไม่ต่อด้วยโอ้โหเพื่อน เพื่อนไล่แล้วเพื่อนไล่แล้วเฮียมันห้าวแปลกๆมันสงสัยแล้วไอ้เฮียมันห้าวจังวะ สวยละ โอเคตุยตุยตุยสวย โอเคป้อมกลางเล่นได้ไหมอยู่ไดมอนด์อ่ะ โอ้โหสตันด้วย เฮ้ยเจ็บเฉย เออเอาดิ เอาดิเอออ่าได้เหลืองได้เหลืองงี้ได้เหลือง ได้เหลืองเลยล่ะได้เหลืองได้ได้เหลืองได้เขียวเลยครับอย่างงี้ เฮ้ยมันบิดมาแล้ว เฮ้ยแล้วมันโดดเลยอะมั่นใจมากจังหวะนี้มั่นใจมาก เฮ้ยหน้าคอนมาไงวะ เพื่อนกูโดนหลังแตก ถอยเลยสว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 ย ยังไงล่ะกูไม่รู้หรอกกูมาคนเดียวด้วยกูทำทรงอะ กูทำทรงอะเออกูทำทรงกูมาคนเดียวแต่กูทำทรงอะ เฮ้ยระวังดีๆแล้วกันระวังดีแล้วกัน แก๊กแบบแก๊กทำทรงทุกคนแก๊กทำทรง แกทำทรง ลูกทำทรงแม่ทำอะไรแปลว่ามันอยู่ใกล้ๆผมมันมีเปิดตาแน่ แน่ เออโหฮันแน่ อันนั้นแน่ ฮันแน่ ฮันแน่ กล้ามากเก่งมากขอบใจ มากอุ้ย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  กล้ามากเก่งมากขอบใจมาก ไม่น่าดึงไม่น่าดึงเพื่อนเคคลิปอยู่ครับ ฮันแน่ฮันแน่ ฮันแน่เช็คเช็คเช็คเรียกว่าเช็ค แต่มันบัฟเลยเหรอโอ้โหลบมากจังเลยนะ ฮันแน่ฮันแน่ ฮันแน่ ให้มันอยู่ตรงนี้ปะวะแปลกๆว่ะไม่ใช่แปลกๆละ เฮ้ยเพื่อนกู เปิดตาแล้วเปิดตาแล้วเปิดตาแล้ว เฮ้ย สุดแล้ว สวยแล้วกู กูตายอ่ะ ไม่แต่ว่าคมคำสีได้ประโยชน์มีประโยชน์มี คำสีได้นะครับผมทำให้ตัวที่ตามเพื่อนไปไม่ได้ตามไปเออดีดี ทำดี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  ทำดีทำอยู่ทำต่อครับผมทำดีทำอยู่ทำต่อ เออเออนั่นแหละเออเออเออนั่นแหละเออเออเกือบเกือบเกือบละ ใจเย็นมาใจเย็นนะใจเย็นกันนะ แต่ว่าเรามีกันดาวทุกคนอย่าไปซีเรียสไปเลยสกายไม่ได้ยิงเลยยิงยิงเอาเรื่องเอาเรื่องยิงดิยิงดิเฮ้ยไม่ถึงหลังอะทำไมไม่ถึงหลังไม่ถึงหลังอะเฮ้ยมันต้องถึงดิต้องถึงดิต้องถึงต้องถึงดิอ่ะถึง double kill ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงต่อโอ้โหไม่ยิงต่อแล้ว ไม่ถึงนะ ไม่ถึงหลังนะไม่ถึงหลังนะ ไอ้ละสิบห้าวะสามสิบวิทำ wave ก่อนได้ก่อนจังหวะนี้ พาเพื่อนไปเคคลิปไปคลิปแค่แค่ดีกว่า เลย อืมเริ่มเริ่มเด้อดาวสิบห้าดาวสิบห้าดีสุดดาวสิบห้าดีสุดไปไป
Dark Slayer ยังไม่เกิดโจมตี เอาเลย
ไปไหนจ้าพนม เขียวโอเคสวยสวยสวยหมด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  รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ เรียกไฟได้นะ โอ้ยเฮียโดนที่อะไรวะเนี่ย เว็บมันสวยกว่าทุกคนทำเว็บได้อะไรได้นะ ขอแป๊บนึงขอแป๊บนึงแป๊บนึงเลย ได้นะ ได้ปะกูได้เว้ยแก๊กได้เว้ย แปลกๆว่ะกูไปละ คุณสกายไม่จริง เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยดึงแบบดิจิตอลคุณสกายตุยว่ะเอาเฮียละเฮียละไม่ดีละอันนี้ไม่ดีละ ดึงแบบดิจิตอลเอาเรื่องเฮ้ยจบได้จบได้จริงจบได้จริงเป็นไงคุณสกายบอกเฮ้ยเฮ้ยเฮียอะไรของมันวะ นอนกันหลับกันแวนควรทุกคน เออ เออปิดได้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  เพื่อนโดนอ่ะ ผมดูในเอ้ยผมโอ้โหผมดึงให้เพื่อนได้แค่นี้จริงทุกคน ถือเวลาให้เพื่อนให้ไม่มากที่สุด โอเค ได้แค่นี้แหละ มา มาโอเคมาโอเค มาโอเคเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นแต่ว่าครบแคน ส่วนพุ่มขวาแป๊บ ดูสเลย ดูสเลยดูสอยู่ดูสตาร์ ดูสเลยดูสอยู่ดูสตาร์ คำอยู่คำอยู่คำต่อจบได้ดีอย่างนี้จบได้ดี คำอยู่คำต่อคำอยู่คำต่อข้ายุ่มคุ้มต่อละห้ามุมบูดงหวา เอาเลี้ยง ดึงมาแล้วคำอยู่คำต่อดูสอยู่ดูสต่อและคงดูสต่อไปเอาเรื่อง คำอยู่คำต่อแล้วดูสอยู่ดูต่อตีป้อมเคยตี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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีตีตีใจเย็นใจเย็น ดูสอยู่ดูสต่อคำอยู่คำต่อเอาเรื่อง แล้วผมกดเลนเขาเหมือนเขา <coughs> จนเขาหนีผม <coughs> เขาเล่นตัวอะไรอ่ะ เขาเล่นตัวอะไรอ่ะ คำอยู่คำต่อ เป็นไง เป็นไงทุกคนแก๊กผมมันไม่ธรรมดาเว้ยจริงๆแล้วอ่ะนี่ขนาดตัวมันเล่นยากทุกคนช็อตปฏิหารย์ก็เยอะอยู่นะจริงแล้วผมได้ที่สองนะไงงงเกิน เฮ้ย โหชีวิตโอ้โหแล้วไงก่อน ตายเป็นสิบฮายาเขาเล่นตัวไหนอะ ตายเป็นสิบ ได้ เอ็ม วี พี โอ้ส่วนร่วมไฟผม เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ จี เอ็ม ควรจะ ควรจะนี่หน่อย